ที่พี่แดงปลูกไว้เนาะ นี่บักเขือเทศกำลังสุก ให้ข่อยซิมเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง มันแซ่บบ่ นี่จ้า มันเป็นแบบนี้ เขาเอิ้นว่า สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พี่แดงจะพามาอัปเดตสวนกับกรีนเฮาส์พี่แดงเนาะจ้า ว่าพี่แดงปลูกหยังไว้แน่ ปลูกข้างนอก ปลูกถั่ว ปลูกหยังไว้แน่ หรือว่าในกรีนเฮาส์พี่แดงมีผักหยังแน่ มาเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง มันก็ตามซีซั่นเนาะจ้า นี่จ้า มาเบิ่งนำกันจ้าพี่น้อง พี่แดงมาปลูกบักแตงไว้จ้า พี่แดงมีบักแตงแบบว่า นี่จ้า อันนี้ปิดไปสองสามหน่วยแล้วจ้า มันก็ อันนี้หน่วยใหญ่พอปิดแล้วจ้าแบบนี้ อันนี้คือกันจ้า อันนี้หน่วยบนนี่ยังน้อยอยู่ หน่วยใหญ่พวกทั้งพี้น่ะปิดแล้วจ้า พอกินแล้ว มื้อใดอยากตำก็มาปิดไปตำจ้าแบบนี้ นี่จ้า อันนี้กำลังพอตำจ้าพี่น้องหน่วยนี้ เฮานะจ้านี่ มันกำลังเริ่มเป็นหมากน้อยจ้านี่ นี่จ้า อันนี้แตงมาจากเมืองไทยจ้าแบบนี้ เขือเทศในกรีนเฮาส์กำลังเริ่มสุกค่ะพี่น้อง นี่จ้า ก็ยาวสุดขึ้นไปฮอดหลังคาจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นบักเขือเทศพันธุ์หน่วยใหญ่เนาะจ้า พันธุ์คุกกิ้งเนาะจ้า แต่ว่ามันก็จะออกหวาน เพราะว่าอันนี้แบบว่ามันเป็นพันธุ์ที่แบบว่าเฮ็ดใส่สลัดได้นำ แล้วก็คลุกได้ คุกกิ้งได้นำจ้า กำลังใหญ่ เขาก็จะมีข้างล่างอีก แต่มาอันนี้เป็นบักเขือเทศเชอรี่จ้า มันก็จะหวานกรอบจ้าอันนี้ นี่จ้า มันก็จะใหญ่ขึ้นไปสูงพุ้น ติดหลังคาพอดีค่ะพี่น้องพุ้น อันนี้ที่พี่แดงปลูกไว้บักพริกหยวก อันนี้เป็นบักเขือ บักเขือม่วงนะจ้า ฝรั่งเพิ่นให้มา หมู่ฝรั่งเพิ่นให้มาจ้ะ นี่จ้ะ เป็นบักเขือม่วง อันนี้เป็นต้นบักพริกบ้านเฮา บักพริกจินดานะจ้ะ มันบ่ทันได้เป็น มันเพิ่งจะเป็นดอกจ้ะ เป็นดอกตุ่มๆ น้อยๆ นี่ เป็นพันธุ์บักเขือเทศพลัมจ้ะ พลัมโทมาโต นี่จ้ะ ดกค่ะพี่น้อง มีแต่ง่าดกๆ อันนี้เป็นเชอรี่ธรรมดาจ้ะ คนละต้นจ้ะอันนี้ นี่จ้า หลังต้นพริกนี่ก็เป็นมะเขือเทศพลัมธรรมดาจ้า หน่วยดกดีจ้า มีแต่พวงใหญ่ๆ จ้ะพี่น้องเบิ่ง นี่จ้า นี่ อันนี้หน่วยน้อยมันจ้านี่ กำลังใหญ่ เป็นพวงเป็นพวงอยู่ค่ะพี่น้อง สิอ่อนเนาะจ้า นี่พี่แดงเพาะต้นกะเพราแดงไว้ ก็เป็นกะเพราบ้านเฮา พี่สาวเพิ่นให้มาจ้านี่ กะเพราแดงไว้ เอาไว้ถ้าผัดกะเพราให้ลูก หรือว่าเอาไปใส่แกง แกงก็ได้จ้านี่ แกงอ่อมแกงป่าก็ใส่ได้จ้า มุมนี้เป็นโหระพาที่พี่แดงปลูกไว้เนาะจ้า ปลูกใส่กระถางไว้ อันนี้เป็นตะไคร้จ้า อันนี้เป็นโหระพาจ้า นี่ กำลังงามค่ะพี่น้อง พี่น้อง ตอนนี้ข้อยยืนอยู่ในกรีนเฮาส์เนาะจ้า พอแต่หันออกไปจากกรีนเฮาส์มันก็จะเป็นข้างบักถั่วจ้า อันนี้เป็นข้างบักถั่วฝรั่ง ก็คือเพิ่นเอิ้นว่ารันเนอร์บีนเนาะ อันรันเนอร์บีนมันก็จะเป็นแบบนี้จ้า เดี๋ยวจะให้เบิ่งนี่ เป็นแบบนี้จ้า มันจะกรอบหวาน ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ พี่แดงจะเด็ดซิมเบิ่ง มันกินได้แล้วจ้านี่ พี่แดงบ่ได้ใส่ยา ฉีดแต่น้ำซื่อๆ จ้า เดี๋ยวข้อยซิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กรอบหวานค่ะพี่น้อง นี่จ้า ข้างบักถั่วมันก็จะสูง สูงขึ้นไป มันก็จะติดตามดอกมันนะจ้า ถ้ามีฝนมีแดดมันก็จะติดดีจ้า ถ้ามีตัวผึ้งตัวบีมาหลายๆ เนาะ มันก็จะติดดีจ้า อันนี้มันกำลังใหญ่จ้ะพี่น้องนี่ นี่จ้า นี่จ้า พาหมู่เจ้าเลาะมาเบิ่งทางนี้ก่อนจ้า พี่แดงอันนี้ปลูกกล้วยไว้จ้า ตอนซื้อเพิ่นมาเพิ่นว่าอัน เป็นกล้วยน้ำว้าเนาะจ้า แต่ว่าก็ลองเบิ่งก่อนว่ามันจะเป็นกล้วยน้ำว้าบ่เนาะ เพิ่นว่ากล้วยน้ำว้า แล้วอันนี้เป็นต้นบักเขือสีม่วงจ้า มันกำลังเป็นดอก แต่ว่ามันบ่ทันได้ติดหน่วย นี่จ้า บักเขือสีม่วง แยกต้นกล้วยไว้ เห็นมันเกิดหน่อก็เลยเอามาแยกไว้ มันกำลังงามจ้า ส่วนมุมนี้เป็นข้างกรีนเฮาส์ของพี่แดงเนาะจ้า ที่พี่แดงปลูกบักเขือเปาะไว้จ้า สีขาวนะกำลังเป็นหน่วยเนาะจ้า นี่ นี่จ้ากำลังเป็นหน่วย มันก็เริ่มเป็นดอก ดอกติด เริ่มติดหลายแล้วจ้า แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ใหญ่เนาะจ้า นี่ก็อีกต้นหนึ่งจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เริ่มเป็นหมากน้อยมันจ้า นี่มีตัวผึ้งมา มีตัวบีมา มาซอมดอกบักเขือจ้า อีกต้นหนึ่งนี่ก็จ้า เป็นหมากแล้วนี่ นี่จ้า แล้วก็ฝั่งต้นพุ้นจ้ะ ฝั่งต้นพุ้นก็มีหมากหลายหมากแล้วจ้าพี่น้อง เป็นมะเขือเปราะสีเขียวเนาะจ้า ที่พี่แดงปลูกใส่ถุงพลาสติกไว้ เริ่มเป็นดอกแล้วค่ะ เริ่มเป็นดอก อันนั้นเป็นมะเขือเปราะสีเขียวทั้งหมดนะจ้า พี่น้อง ฝั่งทางนี้ข้อยก็มีบักแข้งจ้ะ นี่ บักแข้งกำลังเป็นซอมดอกพี่น้อง ซอมดอกน้อยๆ กำลังขึ้นซอมดอกน้อยๆ จ้ะ นี่ ข้างในกำลังเป็นซอมดอก ปลูกบักแข้งไว้ห้าหกต้นจ้ะพี่น้อง ลองเบิ่งมันจะเป็นหน่วยบ่เนาะ ลองเบิ่งจ้ะ ออกมาอยู่หน้ากรีนเฮาส์มันก็จะมีกระถางบักเขือเทศจ้ะ ที่พี่แดงปลูกไว้เนาะ นี่บักเขือเทศกำลังสุก ให้ข้อยซิมเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง มันแซ่บบ่ เขือเทศก่อนเนาะจ้ะ นี่ มันสิหวานบ่ ให้ข้อยซิมเบิ่งก่อนเนาะ นี่จ้ะ กำลังแซ่บค่ะพี่น้อง กับหวานๆ อันที่อยู่นอกกรีนเฮาส์นะจ๊ะพี่น้อง นี่จ้ะ กำลังสุก กำลังใกล้จะสุก เลี้ยวเข้าไปเบิ่งในกรีนเฮาส์ มันก็จะเห็นเป็นพวงจ้ะพี่ อันนั้นอยู่ในกรีนเฮาส์จ้ะ ซุมนั้นจ้า ฝั่งทางนี้ก็เป็นสลัดพี่แดงคือเก่าจ้า เป็นแปลงสลัดจ้า ที่ใส่ไว้หลายแบบเนาะ ก็มีแบบใบหยิกแน่ แบบกรีนคอสแน่ เรดคอสแน่ เป็นแปลงสลัดปลูกไว้ถ้ากินกับสลัดกับส้มตำพี่น้อง นี่จ้ะ ในแปลงสลัดพี่แดงเอามะเขือเทศพันธุ์มาใส่เนาะจ้านี่ อันนี้มะเขือเทศพันธุ์พลัมมันจะหวานจ้ะ นี่ ฝั่งทางนี้พี่แดงก็จะพามาเบิ่ง อันนี้มะเขือเทศ อันมะเขือเทศแบบกระเช้าจ้า นี่มันก็จะดกดกค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันกำลังสุกเนาะ ข้างในมันสุกแล้วจ้านั่น แต่ว่ามันยังสุกบ่ทันหลายเนาะ เดี๋ยวให้พี่แดงซิมมันก่อนนะจ้า เดี๋ยวเด็ดใบเดี๋ยวก่อน ซิมมันก่อนจ้า มันเป็นจั่งใดเนาะ ซิมมันก่อนว่ารสชาติมันเป็นจั่งใด พี่น้อง หวานหวานจ้า ข่อยบ่ได้มาหดน้ำมัน 3 มื้อ ข่อยว่ามันฝนตกเนาะ นี่จ้า โอ้ย มันมีแต่หมาก ใบมันก็บ่ค่อยมีจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหน่วยข้างในที่มันสุกนะจ้า หวานหวาน เอาไปกินกับสลัดเนาะ นี่พี่น้อง อันนี้เป็นไต้ข่างบักแตงเนาะจ้า เมื่อวานนี่ข่อยก็มาปิดไปตำแล้วจ้า มันกำลังใหญ่ มันรอแดดนะจ้า มีหมากน้อยหมากใหญ่ห้อยเรียงๆ กันไปจ้า มันกำลังดก บักแตงจ้า แรดิชแบบหัวใหญ่เนาะ คล้ายๆ หัวไชเท้าเนาะจ้า นี่ นี่จ้า นั่นจ้า มันเป็นหัวสีม่วง ข้างในมันก็บ่แน่ใจว่าข้างในมันสีใดเนาะ เดี๋ยวลกไปต้นหนึ่งเนาะ ไปปาดให้เบิ่งนำกันเนาะจ้ะ เดี๋ยวลกก่อน ปึ๊บ นี่จ้า มันเป็นแรดดิช แรดดิชแบบว่า ข้างในบ่ฮู้สีหยัง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันจ้า ฝั่งทางนี้ก็เป็นแม่นบักเขือเทศเนาะจ้า นี่ พี่แดงปลูกไว้นั่นเป็นทางย่างเข้ามานะ ปลูกเป็นเรียงๆ กันไปเลยจ้า มันก็มีเป็นพันธุ์เชอรี่หวานแน่ หรือว่าเป็นพันธุ์คุกกิ้งแน่เนาะจ้า โอ้ย อันนี้พี่น้องแต่ละต้นคัก บ่ได้มาหดน้ำเบิ่งดู แห้งคักแห้งแน่ขี้ดินได้นี่ โอ้ย คันข่อยพาพี่น้องเบิ่งแล้วข่อยสิมาหดน้ำเด้อจ้า แอปเปิลปีนี้ก็เริ่มดก ก็ดกอยู่แต่บ่หลายปานใดจ้า ก็มีหลายเติบหนึ่งจ้า นี่ นี่จ้าแอปเปิล แต่เขายังบ่ทันได้แก่พอจะกินจ้า รออีกประมาณ 3 อาทิตย์จ้าพี่น้อง แอปเปิลฝั่งทางนี้ดกค่ะพี่น้อง เบิ่งหมากมันจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ข้างต้นแอปเปิล พี่แดงมีปลูกมะเขือเทศเชอรี่ไว้อีกมุมหนึ่งจ้า ไปเบิ่งนำกันจ้า นี่จ้ะพี่น้องนี่ อันนี้เป็นมะเขือเทศเชอรี่จ้ากำลังดก อันนี้ง่าตารางจ้ากำลังดก แต่ว่ามันก็สิมีเชอรี่อยู่ แต่ว่ามีหลายสายพันธุ์เนาะจ้า บางอันเขาก็เอิ้นว่าซันโก บางอันเขาก็เอิ้นอันอิหยัง พี่แดงจื่อชื่อมันบ่ได้ มันมีหลายชื่อเนาะจ้า แต่ละต้นก็ชื่อบ่คือกัน นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งเนาะจ้านี่ ส่วนพันธุ์นี้ดกดกค่ะพี่น้อง เบิ่งง่านี่จ้ะพี่น้อง ดกคัก อันนี้แค่พวงเดียวเนาะจ้า แล้วพี่น้องมาเบิ่งพวงตารางนี่จ้า เบิ่ง พวงนี้ดกคักค่ะพี่น้อง แล้วก็มีพวงข้างล่างอีกจ้ะพี่น้อง กำลังดก หน่วยมันก็จะออกคือคล้ายๆ พลัม แต่ว่าบ่แม่นพลัมมั้งจ้ารุ่นนี้ อันนี้ก็ดกคักค่ะพี่น้อง เบิ่ง เนี่ย พวงเดียวเนาะจ้า นี่ดกคักพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เป็นเชอรี่จ้า เนี่ย พี่น้องเบิ่งพวงเทิงๆ ยังดกจ้า กำลังใหญ่จ้า เบิ่งพี่น้อง แต่ว่าต้นนี้ดกคักพี่น้องจ้า นี่ไง ตัวก่อกวนมาแล้ว นี่อยู่นี่ <laughs> ฮัลโหลเบบี้ ฮัลโหล นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นหัวแรดดิชที่พี่แดงไปล้างมาเมื่อกี้เนาะจ้า นี่จ้า มันเป็นแบบนี้ เขาเอิ้นว่าอัน watermelon radish เนาะจ้า กินอีกก่อนนะจ้านี่ กินให้พี่น้องเบิ่งอีกก่อน นี่จ้า แซ่บจ้ะพี่น้อง แซ่บจ้ะ เผ็ดๆ จักหน่อยเด้อพี่น้อง เผ็ดๆ จักหน่อย คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะพี่น้อง พี่แดงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับพี่แดงเนาะจ้า สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง